สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้ ก็ มีเตะนะครับวันเสาร์นี้วันที่ สามสิบ นะครับ เริ่ม หกโมงนะครับ เริ่มทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าจัดทีมได้ถึงหกโมงนะครับผม ก็มาดูตารางกันนะครับ ว่ามีทีมไหนเตะบ้างนะครับ ก็มีนิวคาสเซิลเวสต์แฮมนะครับ ทุ่มครึ่ง นะครับบอร์นมัธเอเวอร์ตันนะครับเชลซีเบอร์ลี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์คริสตัลพาเลซ เอ่อเชฟฟิลด์นะครับเจอฟูลแลมสเปอร์เจอลูตันนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับแอสตันวิลล่าเจอวูฟเบรนท์ฟอร์ดเจอแมนยูนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเจอไบรตัน คู่บิ๊กแมตช์มัน รอบดึกนะครับ ก็แมนซิตี้อาร์เซนอลนะครับผม ก็ นะครับมาดู โอกาสคลีนชีตของแต่ละทีมแล้วการยิงการยิงได้นะครับ อันนี้เป็น ข้อมูลจากล็อบทีนะครับ เอฟ แอล ก็สเปอร์เวสต์แฮมใช่ไหมครับคลีนชีตของเอ้ยไม่ใช่สเปอร์นิวคาสเซิลนะครับเวสต์แฮมคลีนชีต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเวสต์แฮม สิบสาม นะครับ โอกาส โกลของนิวคาสเซิลมากกว่านะครับ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ ส่วน ต่อมาเป็นเชลซีนะครับกับเบอร์ลี่ ก็เชลซีมีโอกาสคลีนชีตมากกว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสยิงมากกว่านะครับ สองจุดห้าห้า นะครับ มาเชฟฟิลด์ฟูลแลมนะครับ ก็ ฟูลแลมนะครับมีโอกาสคลีนชีต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเชฟฟิลด์ คลีนชีต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสได้ประตูฟูลแลมก็มากกว่า หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ มาแล้วก็แอสตันวิลล่าวูฟนะครับ มีโอกาสคลีนชีตก็แอสตันวิลล่านะครับมากกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส มีประตูก็แอสตันวิลล่านะครับ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับลิเวอร์พูลกับ ไบรตันนะครับ ก็ลิเวอร์พูล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสได้ประตูมีประตูก็ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าไบรตันนะครับ ก็บอร์นมัธเอเวอร์ตันนะครับ ก็บอร์นมัธมากกว่านะครับคลีนชีตกับโกนะครับคลีนชีต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอร์นมัธโก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูสีนะครับการ มีประตู หนึ่งจุดหกห้า กับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ก็ที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์คริสตัลพาเลซก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านมีโอกาสมากกว่านะครับคลีนชีต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสได้ประตู หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สเปอร์นะครับคลีนชีต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโกก็ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มากสุดแล้วนะครับสเปอร์ก็น่าสนใจ นะครับ เบรนท์ฟอร์ดแมนยูโอกาสคลีนชีตแมนยูมากกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบรนท์ฟอร์ด สิบเจ็ด นะครับโอกาสได้ประตูแมนยูก็ หนึ่งจุดแปด เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนบิ๊กแมตช์อาร์เซนอล แมนซินะครับแมนซิ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสคลีนชีตอาร์เซนอล สิบเจ็ด นะครับโอกาส มีประตูก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับของแมนซิมากกว่าอาร์เซนอล หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับที่ มีโอกาสทำประตูมากสุดก็เป็นสเปอร์นะครับสเปอร์ลิเวอร์พูลเชลซีนะครับสเปอร์ลิเวอร์พูลเชลซี ก็นักเตะแต่ละทีมก็ลองเลือกกันดูนะครับสเปอร์ก็มีซอนริชาร์ลิสันเมดิสัน นะครับที่น่าสนใจแล้วก็กองหลังก็เปโดโปโลนะครับยูเดยูโดกี้ พวกนี้นะครับได้ ส่วนเชลซีก็ กัสโต้ นะครับ เอ็มีอาร์เซนอลน่าสนใจตอนนี้ก็ฮาแวร์ตนะครับน่าสนใจลิเวอร์พูลก็ ซาร่านะครับที่จะต้องเอามานะครับซาร่าใครที่ยังไม่มีนะครับก็ซาร่า แบดลี่นะครับกองหลังแบ็กซ้ายนะครับผม โอเค มาดูที่ทีมผมบ้าง ทีมผมตอนนี้นะครับก็เหลืองนะครับเหลืองเต็มเลย มีซาก้าเหลืองเดอะบอยเหลืองนะครับกาเบรียลนะครับ เนโต้ก็แมตติแคทนะครับ ที่ว่าจะเปลี่ยนนะครับก็ว่าจะเปลี่ยนเอา ซาก้าออกกับเดอะบอยนะครับ เอาซาร่าแทน ซาร่า แล้วก็ ตัวหนึ่ง หกจุดเก้า นะครับ หกจุดเก้า ก็น่าจะเป็นริชาร์ลิสันแหละสเปอร์นะครับจะซื้อเมดิสันก็ไม่ไหว คูรูเซฟ หกจุดแปด แต่ริชาร์ลิสันน่าสนใจกว่านะครับ ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอ่อ make transfer นี่ลบสี่ป่ะ ลบสี่นะครับ สี่ make transfer เลย ลบสี่ไม่ wild card ยังไม่ wild card นะครับ สี่ก็มาที่จัดทีมนะครับ จัดทีม กัปตันนี่น่าจะต้องเป็นซาร่านะครับ ซาร่าเจอไบรตันมีโอกาสมากกว่าใช่ไหม เปลี่ยนกัปตัน เลือกยังไงอะ ทีมพิก นี่ไงกัปตันโอเค ซาร่ากัปตันนะครับรองกัปตันน่าจะต้องเป็นอ่า ใครเดีย จอนละกัน นะครับเจอลูตันโอกาส นะครับก็จะมีซอนผมว่าซอนกับซาร่านี่แหละ ที่จะกัปตันหรือรองกัปตันนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับซาร่าก็เล่นในบ้านซอนก็เล่นในบ้านเจอลูตันถ้าเป็นซอนที่ กัปตันมากกว่าซาร่านะครับ ประมาณนี้เนาะทีมผมอาจจะเป็นกาเบียล เปลี่ยนเป็น แบนเวต นะครับ นี่ save เลย เดี๋ยวลืม ประตูก็ ดูบับก้าใส่ stat ก็คือนิวคาสเซิลโดนอยู่แล้วนะครับ เอ่อนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเวสต์แฮมนิวคาสเซิลมีโอกาส clean sheet มากกว่านะครับ ก็ต้องเลือก ก็ต้องเลือกดูบับก้าใช่ไหม สลับกันนะครับ ตัวสำรองก็ แดงหมดเลยนะครับเนโต้ก็แดง ยาว นะครับ hamstring กลับมานู่น สิบเอ็ด เมษนู่นนะครับ อีกเดือนหนึ่งอะ ใช่ไหม โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะครับ สอบถามกันมาได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมานะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ